สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กลับมาพ้ออีกคลิปหนึ่งครับ มื้อนี้เป็นคลิปที่มาติดตั้งระบบออโต้ของไฟ 24 โวลต์ครับ มาลองเบิ่งกัน ตัวนี้ก็เป็นไทม์เมอร์ครับ 24 โวลต์ ตัวนี้ก็เป็นวงจรรักษาแรงดัน ตัวนี้มัน 8 โวลต์ถึง 50 โวลต์ที่มันอินพุตนะ แล้วก็เอาต์พุตได้ที่ 5 โวลต์ถึง 60 โวลต์ครับ ตัวนี้กระแสอยู่ที่ 2 แอมป์ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ผมตั้งเวลาไว้ที่ 15 นาฬิกา 20 นาทีครับ ตัวนี้ให้น้ำมันไหล ตัวนี้ก็เป็นแผง 280 วัตต์ มาแล้วครับ เสียง ยินเสียงรีเลย์สับปุ๊บ ทำงานปุ๊บ ถือว่าโอเคครับ ระบบออโต้ ตัวนี้ผู้ใดสนใจก็ศึกษาได้เด้อครับเด้อ นำไปต่อยอดเอา ผมก็มีคร่าวๆแค่นี้แหละครับ มีวงจรสองวงจรนี่ละ คันสิต่อตรงเข้าหั้นเลย ต่อตรงเข้าไทม์เมอร์เลย มันก็บ่ได้ เพราะว่าไฟมันมา 40 โวลต์แล้ว ตัวนั้นมันต้องการไฟ 24 โวลต์ ก็ต้องเอาตรงวงจรรักษาแรงดันมาเพิ่มอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาม้างโพนนี่ละ สิเอาพริก เอาบักเขือมาปลูก ขี้คร้านมาหด ตัวนี้ก็แดดอ่อนก่อน น้ำก็ไหลค่อยแหน่เป็นธรรมดา เจอเมฆ เจอเมฆ ตัดแล้วครับ สั่งให้มันตัด 15 นาฬิกา 21 นาที ให้มันเปิดนาทีหนึ่ง สรุปว่าประสบผลสำเร็จครับ นี่ จ็อบนี่ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ